สวัสดีครับพบกับผมณัฐพงษ์ทองเกษตรพิทักษ์โลกครับวันนี้พามาดูสวนนะครับอีกหนึ่งชนิดครับบอกได้เลยว่าชนิดนี้ทำเงินได้พอสมควรครับแต่ต้องดูแลดีๆนะครับเดี๋ยวมาพูดคุยกับเจ้าของแปลงแล้วก็ทีมงานของเราครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เจ้าของสวนแนะนำตัวครับ
ครับสวัสดีครับผมชื่อณรงค์ จันแดงครับอยู่บ้านทุ่งหมูน้อยตำบลหนองหานอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ครับผม
นะครับพี่ณรงค์นะเจ้าของสวน
ครับผม ครับผม
แนะนำตัวครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมวิสุทธิ์ไกรศรีนะครับ ทีมงานครับผม
สวัสดีค่ะสริยารักษาราชค่ะ จากเพจนวัตกรรมเกษตรอีออนค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อน้องชลินรัตน์น้อยขำค่ะ
โอ้มากันเป็นทีมเลยครับ เดี๋ยวมาคุยกับเจ้าของสวนครับอันนี้สวนอะไรครับ
สวนเผือกครับ
สวนเผือก
ครับผม
โอ้เจริญเติบโตดีมากครับความสมบูรณ์นะครับทั้งใบทั้งต้นอายุเท่าไหร่แล้วเผือกของเรา
ครับผม ครับผม ประมาณ6 เดือนกว่าครับ
6 เดือนกว่าแล้ว
ครับผม
นะครับ ขออนุญาตนะครับเล่าย้อนหลังนิดนึงเห็นพี่กุ้งบอกว่านะครับมีผลลัพธ์ตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้ว
ครับผม ครับผม
ใช่ค่ะ
เผือกของพี่ทั้งหมดกี่ไร่ครับ
ปีนี้ผมปลูก2 ไร่ครับปีแล้วก็ปลูก2
2 ไร่
ไร่ครับ
อ๋อคราวที่แล้วก็2ไร่เหมือนกัน
ครับผม
2 ไร่รอบที่แล้วได้ไปน้ำหนักรวมเท่าไหร่ครับ
ได้5 ตันครับ2 ไร่ครับ
ทั้ง2ไร่รวมกัน
ครับได้5 ตันครับ
5 ตันต่อไร่หรือ2ไร่รวมกัน
ได้5 ตันต่อไร่ครับ
อ๋อก็คือ2ไร่10 ตัน
10 ตันครับครับผม
แล้วปกตินะครับมันก่อนหน้านี้ได้เท่าไหร่
ประมาณ3 ตันหรือ4 ตันนะครับ
อ๋อก็คือผลผลิตเพิ่ม
ผลผลิตมันเพิ่มครับ เพราะ
นะครับ
ครับเพราะผมใช้โฟทีช่วย แล้วก็ผลผลิต
ใช้โฟทีช่วย
ครับผม
แล้วใครมาแนะนำให้ใช้
พี่กุ้งครับ
พี่กุ
ครับผม้
งทำไมถึงมาแนะนำให้แกใช้
ก็ตอนแรกรู้จักกับทางด้านสามีเนาะก็บอกว่ามีเกษตรกรท่านหนึ่งใช้เผือกปลูกเผือกอยู่
ครับ
พี่กุ้งก็เลยว่าอย่างนั้นก็เป็นโอกาสของเราที่จะนำเสนอโฟร์ทรีค่ะ ก็เลยแนะนำให้แกใช้ดูค่ะ
แน่นอนละว่าเผือกเนี่ยมันจะต้องดูแลเกือบปีเลยทีเดียว
ครับผม
นะครับ การที่เอาโฟทีมาช่วยเนี่ยแสดงว่าก็ใส่ปุ๋ยด้วยอยู่แล้ว
ใช้ด้วยครับ
ใส่มากขึ้นหรือลดลงครับ
มันก็ลดลงลดปุ๋ยลงครับปีแล้วผม ลดปุ๋ยประมาณ7-8 ลูกกระสอบครับ
โอ้ก็หลายตังค์นะ 7-8 ลูกนะใช่ไหมครับ
หลายตังค์ 7-8 พันนะครับ
แล้วรอบนี้ ความสมบูรณ์ของเขาโดยรวมเป็นไงบ้างครับ
ดีครับดีครับผมก็ยังดีกับปีแล้วกันนะครับเพราะว่าปีนี้ใบมันหนามันใหญ่ครับ
ถูกใจไหม
ครับถูกใจพอใจด้วย
แล้วอย่างนี้จะใช้ต่อไปไหมฮะ
ใช้ครับยังแนะนำให้เกษตรกรบ้านนี้ใช้อยู่เลย
อ๋อดีมั้ย
มีหลายเจ้าเลยที่ใจ แย่ใจอย่างผมนี่ผมก็แนะนำเพิ่นใช้
ครับก็สิ่งดีๆเราก็อยากมอบให้เนาะ
ครับผม
พี่ตีมาเห็นเผือกของเพื่อนเราเป็นไงบ้างครับ
ครับ โอ้ ต้นอวบสวยครับ สำหรับเผือกของคุณพี่นะครับ โอ้สวยงามมากเลยครับ ต้นอวบสวยนี่ หัวคงจะใหญ่น่าดูนะครับพี่
ใหญ่ครับถึงเวลาขุดมันต้องใหญ่ครับ
ครับ ครับ <laughs>
ขนาดรอบที่แล้วได้ไปไร่ละ5 ตันนะ
ครับผม
ก็ทำเงินไปพอสมควรเลยล่ะ
ครับ
เดี๋ยวรอบนี้เอาใจช่วยครับดูที่ว่าจะได้เท่าไหร่ครับในส่วนของเผือกของพี่ณรงค์
ครับผม ครับ ครับผม
นะครับต้องขอบคุณทีมงานมากครับแล้วก็เจ้าของสวนเผือกแห่งนี้ครับพี่ณรงค์ของเราวันนี้ผมณัฐพงษ์ทองเกษตรพิทักษ์โลกลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับผม ครับผมสวัสดี
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดี
ครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ